แอฟพาน้องปีใหม่ฉลองคริสต์มาสกับปู่ไพวงษ์สายใยเตชะณรงค์ยังไงก็ตัดไม่ขาด อบอุ่นน่ารักมากๆสำหรับสายใยของน้องปีใหม่ ลูกสาวของนางเอกแอฟทักษอรที่มีต่อครอบครัวเตชะณรงค์แม้ว่าคู่ชีวิตของแม่แอฟกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์จะไปต่อไม่ได้แต่ความเป็นเตชะณรงค์ของน้องปีใหม่ก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอย่างล่าสุดสาวแอฟก็ได้พาลูกรักไปเจอคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ร่วมฉลองคริสต์มาสกันเรียบง่ายด้านคุณปู่ก็ได้มาแชร์ภาพโมเมนต์ดีๆคู่หลานสาวคนสวยโดยระบุว่าปีใหม่มาฉลองคริสต์มาสกับปู่ก่อนใครๆแต่ที่เซอร์ไพรส์คือทุกคนใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันเพราะพวกเราตรงกันไงแฮชแท็กปีใหม่เตแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับที่ได้เห็นเซตภาพนี้ต่างชื่นชมในความน่ารักรวมไปถึงความรักที่คุณปู่ไพวงษ์มีต่อหลานสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่อาทิแววสวยมากค่ะหน้าทรงคุณพ่อสวยเฉี่ยวเปรี้ยวอินเตอร์เลยยิ่งโตยิ่งสวยกิริยามารยาทนุ่มนวลน่าชื่นชมมากๆค่ะหลานสาวคุณปู่คนนี้น่ารักสุดๆเลยค่ะปีใหม่สวยมารยาทดีงามมากติดตามน้องตั้งแต่เด็กยิ่งโตยิ่งสวยปีใหม่โตขึ้นเยอะเลยค่ะแถมสวยแล้วหลานสาวคุณปู่สวยขึ้นทุกวันเลยค่ะน้องปีใหม่เหมือนทั้งคุณย่าและคุณพ่อเลยค่ะน้องปีโตเป็นสาวแล้วสวยด้วยค่ะ Merry Christmas ล่วงหน้าค่ะคุณปู่ว้าวว้าวคุณปู่ได้เจอหลานรักแล้วและอีกมากมายนั่นเองค่ะขอชื่นชมในตัวสาวแอฟทักษอรที่เปิดใจให้กับน้องปีใหม่ได้เจอคุณปู่อย่างต่อเนื่องทุกเทศกาลและช่วงเวลาว่างน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า